อัปเดตความเคลื่อนไหวน้องลิซ่าแจกความน่ารักสดใสค่ะ ด้วยภาพอันเก่าจากการคอนเสิร์ตของเวียดนามนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปหลายวันเลยทีเดียวเนาะเอาจริงๆตอนนี้ก็ยังไม่มีใครทราบค่ะว่าเธอนั้นอยู่ที่ไหนนะคะ แต่เห็นคุณพ่อ JC babin ค่ะเพิ่งมีมาอัปเดตค่ะ บอกว่าสวัสดีลิซ่านะคะ รอยยิ้มของคุณนั้นสดใสแล้วก็มีพลังอยู่เสมอ เรา Bvlgari เนี่ยภูมิใจมากๆค่ะ แล้วก็มีความสุขมากเลยนะ ที่คุณมาเป็น Global Brand Ambassador ของเรา เจอกันในเร็วๆนี้หลังจากหยุดยาวพักเบรกยาวๆนะคะ แสดงว่าช่วงนี้น้องลิซ่าค่ะน่าจะพักผ่อนที่ใดสักที่หนึ่ง แต่ว่าคุณพ่อ JC babin ค่ะ แกมีการเตรียมงานป้อนต่อให้กับน้องลิซ่าแล้วนะคะ เรียกว่าไม่ว่าจะต่อสัญญากับ วาย จี หรือไม่ยังไงเนี่ยสัญญากับทาง Bvlgari ค่ะ ก็ยังอยู่แล้วก็เป็น Global Brand Ambassador ยาวๆกันไปเลยทีเดียวนะคะ แน่นอนค่ะว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเนาะเพราะว่า Bvlgari ค่ะดูแลน้องลิซ่าดีเป็นที่หนึ่งส่วนน้องลิซ่าค่ะน่าจะตบคนเข้าด้อมค่ะ ระดับสาวสวยมหาเศรษฐีนะคะ แล้วก็ควบตำแหน่งสตรีหมายเลขหนึ่งของรัฐซอโซกรมาได้อีกหนึ่งด้วยค่ะ เพราะว่าเห็นคุณฮาร์ดอีวานเจลิสตานะคะเซเลบสาวชาวฟิลิปปินส์ค่ะ ที่เป็นทั้งนักแสดงนักธุรกิจไฟแรง รวมไปถึงเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งของเมืองซอโซกรในฟิลิปปินส์เพราะว่าสามีของเธอค่ะเป็นผู้ว่าการรัฐนั้นนะ เธอดังแล้วก็รวยมากค่ะ เป็นลูกคนเล็กของนักธุรกิจชาวจีน เชื้อสายจีนเนาะที่อยู่ในฟิลิปปินส์ค่ะอ๋อแล้วก็เนี่ยค่ะมีการมาโพสต์แก้ว Starbucks ของ Blackpink อ่ะไปที่น้องลิซ่าเลือกอีกด้วย ก็สงสัยว่าเธอจะเป็นบลิงอีกท่านหนึ่งกันเลยทีเดียวนะคะ Blackpink คือตบคนเข้าด้อมมาได้เยอะมากจริงๆ แล้วก็มีคนใหม่ๆเนี่ยออกมาแสดงตัวค่ะว่าปลื้มพวกเธอน่ะตลอดเลยนะคะ คราวนี้ก็เป็นเซเลบคนดังค่ะที่มีผู้ติดตามในฟิลิปปินส์มากถึง สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านคน ก็ใน Instagram ของเธอนะคะ ก็มีการมาโพสต์ภาพที่ถ่ายคู่กันกับแก้วของ Starbucks Blackpink อีกด้วยอ่ะแอดก็เอาภาพสวยๆใหม่ๆค่ะ แล้วก็ความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่ามาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า